สนับสนุนข่าวโดย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืดแก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีครับ ช่วงนี้ได้เวลาติดตามข่าวเด็ด7สีนะครับ เริ่มต้นกันที่เหตุการณ์ที่ตำรวจสภ.สามโคกจังหวัดปทุมธานี พร้อมอาสากู้ภัยและแพทย์เวรไปตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาทจนมีผู้เสียชีวิตที่บ้านพักคนงานของร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง ที่เกิดเหตุพบศพชายอายุ 27 ปี ถูกอาวุธมีดฟันตามร่างกายเป็นแผลฉกรรจ์หลายแห่ง นอนเสียชีวิตอยู่บริเวณชั้นล่างของบ้าน สอบสวนช่างเฟอร์นิเจอร์ที่พักอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุทราบว่าเห็นผู้เสียชีวิตตั้งวงดื่มสุรากับพ่อตา ขณะภรรยาและแม่ยายนั่งกินข้าวอยู่ใกล้ๆกัน แต่จู่ๆก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเสียงดัง จึงเดินออกมาดูพบว่าคนเป็นพ่อตาถือมีดอิโต้พยายามจะฟันลูกเขยจึงเข้าไปห้ามปราม และระหว่างที่เดินกลับเข้าไปในห้องเพื่อที่จะโทรศัพท์แจ้งตำรวจ เสียงทะเลาะกลับเงียบไปจึงออกมาดูอีกครั้งก็พบว่าชายอายุ 27 ปี นอนจมกองเลือดเสียชีวิตแล้ว ส่วนพ่อตาได้พาภรรยาและลูกสาวซึ่งเป็นภรรยาของผู้เสียชีวิตขึ้นรถกระบะขับหลบหนีไปตำรวจจึงพยายามรวบรวมพยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุและเชิญผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำเพิ่มเติมและจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีโดยเร็ว ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมารถดับเพลิงเทศบาลตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีพร้อมตำรวจและอาสากู้ภัยรีบไปที่เกิดเหตุระงับเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านพักหลังหนึ่งโดยจุดเกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้รถกระบะที่จอดอยู่ภายในโรงจอดรถอย่างรุนแรงจนเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องเร่งฉีดน้ำโดยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงได้จากการตรวจสอบพบรถกระบะ2คันหนึ่งในนั้นเป็นรถป้ายแดงถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมดแม่ค้าหมึกย่างเจ้าของรถกระบะป้ายแดงที่เสียหายบอกว่าเธอเพิ่งซื้อรถคันนี้ได้ไม่นานและมาเช่าที่จอดรถบริเวณดังกล่าวก่อนเกิดเหตุเพิ่งกลับจากขายของที่ตลาดและนำรถกลับเข้ามาจอดได้ประมาณ1ชั่วโมงกระทั่งมีเพื่อนโทรศัพท์มาบอกว่ารถเกิดเพลิงไหม้จึงรีบวิ่งออกมาดูแต่ก็ไม่ทันแล้วขณะที่ผู้เสียหายอีกคนหนึ่งบอกว่าปกติจอดรถอยู่บริเวณนี้เป็นประจำและสภาพรถก็ปกติดีจึงไม่ทราบว่าเหตุใดจึงเกิดเพลิงไหม้ทางนี้จะต้องรอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป ตำรวจกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีร่วมกับสน.วังทองหลางบุกเข้าจับกุมสถานบริการฟารอสซาวน่าซึ่งเปิดเป็นบาร์เกย์มั่วสุมยาเสพติดภายในซอยรามคำแหง 21 แยก 2 แขวงพลับพลาเขตวังทองหลางสามารถจับกุมนักท่องเที่ยวที่กำลังมั่วสุมและเจ้าของร้านได้รวม 10 คนพร้อมยึดของกลางเป็นไอซ์บรรจุซองพร้อมอุปกรณ์การเสพและอุปกรณ์การฉีดเข้าเส้นยาไวอากราและยาปลุกเซ็กชนิดสูดดมจำนวนมากตำรวจระบุว่าสถานบริการแห่งนี้เคยถูกจับกุมมาแล้วเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาได้ผู้ต้องหา 57 คนแต่ผ่านไปเพียง 5 เดือนก็กลับมาลักลอบให้บริการซ้ำอีกไม่เกรงกลัวกฎหมายมีการลักลอบจำหน่ายสุราเสพยาเสพติดและมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันซึ่งจากการสอบสวนนายนุหรือเจนุอายุ 63 ปีเจ้าของสถานบริการให้การรับสารภาพว่าลักลอบกลับมาเปิดจริงเพราะคิดว่าอยู่ในซอยมิดชิดน่าจะรอดพ้นสายตาตำรวจ ตำรวจสภ.แม่สายจังหวัดเชียงรายใช้เวลาไม่นานตามไปรวบตัวนายเอกชัยเยเมียวอายุ 21 ปี ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุชิงแหวนทองคำ2วงมาจากในร้านทองหน้าตลาดห้วยไคร้ซึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายโมงวันนี้หลังเกิดเหตุนะครับตำรวจได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่ใช้หลบหนีกระทั่งตามจับกุมตัวได้ที่ร้านถ่ายเอกสารแห่งหนึ่งในตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันพร้อมรถจักรยานยนต์ก่อนจะควบคุมตัวมาสอบสวนและทำแผนประกอบคำรับสารภาพผู้ต้องหาสารภาพว่าก่อเหตุจริงโดยแหวนทองที่ชิงมาได้นำไปขายที่ร้านทองแห่งหนึ่งในอำเภอแม่จันได้เงินมาประมาณ 12,000 บาทโดยต้องการนำเงินไปจ่ายหนี้ค่ายาเสพติดจากนั้นตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาส่งพนักงานสอบสวนสภ.แม่สายให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาดูสถานการณ์โควิด -19 ครับ กลับมาช่วงนี้นะครับติดตามสถานการณ์โควิด -19 สบครายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 วันนี้จำนวน 10,630 คนโดยแยกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 1,563 คนติดเชื้อภายในเรือนจำหรือที่ต้องขัง 67 คนทำให้มีผู้ป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมารวมทั้งสิ้น 1,671,204 คนส่วนผู้ที่หายป่วยกลับบ้านมี 1,542 คนกำลังรักษาตัวอยู่ 110,128 คนรวมหายป่วยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนเป็นต้นมา 1,544,906 คนส่วนผู้เสียชีวิตจากโควิด -19 วันนี้มี 73 คน จากสถานการณ์โควิด -19 ที่ระบาดในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ยังพบตัวเลขผู้ติดเชื้อพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่องโดยเฉพาะที่จังหวัดปัตตานีล่าสุดในวันนี้และวันพรุ่งนี้โรงพยาบาลปัตตานีได้เปิดให้ประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนมาฉีดวัคซีนเข็มแรกโดยไม่ต้องจองโดยจะเปิดรับวันละ 2,000 คนวัคซีนที่ได้รับจะเป็นสูตรไข้เข็มที่ 1 จะเป็นซีโนแวคเข็มที่ 2 เป็นแอสตราเซเนกาส่วนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้ฉีดไปแล้วกว่า 4,000 คนจากผู้ที่แจ้งความจำนงขอรับวัคซีนกว่า 43,000 คน Facebook สื่อโซเชียลออนไลน์ที่ได้รับความนิยมสูงสุดทั่วโลกนะครับและ Instagram สื่อโซเชียลอีกแพลตฟอร์มที่อยู่ในเครือข่ายของ Facebook ประสบปัญหาเครือข่ายล่มอีกครั้งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาทำให้การใช้งานต้องหยุดชะงักเป็นเวลา 2 ชั่วโมงซึ่งทางบริษัท Facebook ออกแถลงการระบุว่าสาเหตุของการขัดข้องเกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของเซิร์ฟเวอร์แพลตฟอร์ม Facebook และได้ทำการแก้ไขปัญหาเรียบร้อยแล้วรวมทั้งขอโทษต่อผู้ใช้งานในความผิดพลาดครั้งนี้อย่างไรก็ตามการล่มของระบบเครือข่าย Facebook เมื่อวานนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อผู้ใช้งานในวงกว้างแต่อย่างใดเนื่องจากมีผู้รายงานปัญหาของระบบ Facebook เพียง
The three main
2,000 ถึง 3,000 รายเท่านั้นและนับเป็น ครั้งที่ 2 ใน
services people are familiar with,
รอบสัปดาห์หลังจากเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
Facebook, WhatsApp, Instagram, are inaccessible.
Facebook ประสบปัญหาเครือข่ายล่มเป็นเวลานานถึง 6 ชั่วโมงส่งผลกระทบต่อบัญชีผู้ใช้งานกว่า 3,500 ล้านบัญชีทั่วโลกครับ หมดเวลาของข่าวเด็ด7สีแล้วนะครับคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวอีกครั้งเวลาประมาณ 10 นาฬิกาส่วนช่วงนี้สวัสดีครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ
คุณ